คือบรรยากาศในงานลอยกระทงนะครับที่ เขาเรียกว่ารติกาญจนารีสอร์ทนะครับ ยิงเป้าครับยิงเป้าครับยิงเป้าโอ้โห ครับจุดลอยกระทงนะครับ ที่แม่น้ำ เจอแล้วสายแดนสายแดนแล้วสายแดน <laughs> นี่สายแดนสายแดน <laughs> โอ้โห นี่ นี่อุดหนุนแม่ค้าครับอุดหนุนแม่ค้านี่เมนูยำครับเมนูยำอืม โอ้ น่าอร่อย สวัสดีครับอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้ก็คุณหนึ่งก็จะพาไปเที่ยวงานลอยกระทงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับบรรยากาศน่าสนุกนะครับอยู่ข้างหลังคุณหนึ่งเองนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ตรงนี้นะครับคือบรรยากาศในงานลอยกระทงนะครับที่ เขาเรียกว่ารติกาญจนารีสอร์ทนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ในวันลอยกระทง บรรยากาศผู้คนกำลังเดินเข้ามาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศค่ำคืนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีสินค้าหลากหลายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรขายบ้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะคือทางข้าวนะครับรีสอร์ทนะครับรติการรีสอร์ทนะครับ อันนี้คือหน้างานนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศข้างในเนาะ คนหนึ่งจอดรถตรงนี้เองนะครับ จอดง่ายๆเลยนะครับปีนี้ในบรรยากาศน่า น่าสนุกนะครับ อืมของขายเยอะเลยนะฮะ โอ้ด้านในมีของขายเยอะเลยนะฮะ มีเสื้อผ้ามีของเล่นเด็กนะฮะ โอ้ ลูกโป่งคนทยอยเริ่มมาแล้วนะครับ อืม และตอนนี้เดินมานะฮะโอ้โหใกล้ถึงหน้าเวทีแล้วนะครับ โอ้โห คึกคืนมากเลยนะฮะ โอ้ ตอนนี้มาถึงอยู่หน้าเวทีแล้วนะครับโอ้โห บรรยากาศครับหน้าเวที ดีมากเลยครับ สามารถมานั่งได้นะครับบรรยากาศตรงนี้ ชิวๆครับ ตอนนี้บรรยากาศที่หน้าเทคนะครับโอ้โหดูผู้คนต่อที่ต่อคิวครับ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ยิงเป้าครับยิงเป้าครับยิงเป้าโอ้โห นะ บรรยากาศครับบรรยากาศครับ ด้านหน้าฮะด้านหน้า เจอแล้วสายแดนสายแดนแล้วสายแดน <laughs> นี่สายแดนสายแดน <laughs> สายแดนออกมาแล้ว โอ้โห บรรยากาศหน้างานนะฮะ อันนี้คือโซนอาหารนะครับ อืมเนาะฮะ ขายหลากหลายอย่างนะฮะน่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบ อาหารแบบบ้านๆที่ อ่า ตรงนี้นะครับในของชุมชนนะครับ ตรงนี้ทางลงนะฮะไปลอยกระทงกันนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีใครลอยนะฮะ น่าจะเป็นใกล้ๆวันลอยนั่นแหละนะครับ ที่จะลอยกระทงใน ตรงนี้นะครับครับ จุดลอยกระทงนะครับ ที่แม่น้ำแต่ไม่รู้มันเป็นแม่น้ำอะไรนะ อันนี้คือตรงนี้นะครับ อ่าโอ้ วันนี้ไม่มีครับ เดี๋ยววันต่อไปมีแน่นอนครับ บรรยากาศ อันนี้บริเวณขายสินค้าต่างๆนะฮะ เดินเข้ามามีตั้งแต่เสื้อผ้านะครับ เสื้อกันหนาว เสื้อแฟชั่นต่างๆนะครับ เนี่ยเสื้อเด็กนะฮะ เยอะมากเลย ราคาถูกทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้คือมุมแยกนะฮะ ที่ก่อนที่ทางเข้านะครับ ถ่ายมาตอนแรกๆนะครับ นี่ นี่ นี่อุดหนุนแม่ค้าครับ อุดหนุนแม่ค้า นี่สวยมากครับ <laughs> เออนี่ยำนะครับ อืม ยำลูกชิ้นยำลูกชิ้น นี่เมนูยำครับ เมนูยำ อืม อ๋อ
ครับนี่คือบรรยากาศภาพรวมในงานลอยกระทงนะครับ ที่รติการีสอร์ทนะครับ ซึ่งจัดเป็นทุกปีอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็จัดนะครับผู้คนก็มาเที่ยวกัน เยอะมากเลยนะครับ ก็งานก็มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะเหลืออีก สองสาม วันนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ มาลอยกระทงนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศงานความสนุกสนานนะครับ สำหรับวันนี้คุณหนึ่งก็ พามาชมประมาณนี้ เจอกันทริปหน้านะครับ ขอให้เที่ยว งานลอยกระทงให้สนุกนะครับ